สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ป้าอ้อยสวนสนุกกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาอัปเดตที่ป้าอ้อยเพาะทุเรียนชะนีไข่จากเม็ดที่ป้าอ้อยกินนะคะ เพาะจากเม็ดค่ะลงดินไว้วันนี้เขาก็โตแล้วนะคะประมาณ4 เดือนเนี่ยค่ะได้ต้นที่ทรงสวยงามนะคะ ป้าอ้อยก็ทำการย้ายกระถางเขาเนี่ยป้าอ้อยเพาะใส่กระถางเล็กเอาไว้ก็ย้ายมาอยู่ในเข่งที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยค่ะ ในเข่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาไว้ในใต้ร่ม ของต้นไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะป้าอ้อยก็เตรียมดินไว้นะคะดินของป้าอ้อยก็ผสมด้วยกับมะพร้าวสับนะคะ ที่ชุบน้ำ เอาไว้นะคะแล้วก็ผสมเปลือกไข่ นี่ค่ะ นี่นะคะ เชฟของทุเรียนที่เพาะจากเม็ดเนี่ยนะคะจะมีความทรงเป็นต้นสวยงามนะคะทุเรียนเพาะเม็ดจะมีความแข็งแรงสูงกว่าแต่ข้อเสียคือจะออกลูกช้ากว่าทุเรียนที่ตอนจากกิ่งนะคะ แต่ข้อดีก็มีก็คือแข็งแรงและ อายุยืนกว่านะคะพออายุสัก10 ปีก็ยัง10 กว่าปีก็ยังออกลูกอยู่แต่ว่าถ้าเป็นทุเรียนที่ ตอนกิ่งอ่ะ พอต้นแก่ก็จะเริ่มไม่ให้ลูกแล้วแต่ทุเรียนที่เพาะจากเม็ด จะยังให้ลูกอยู่นะคะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ซึ่งป้าอ้อยนั้นก็ ซื้อทุเรียนจากกิ่งที่ ตอนมานะคะถ้ากิ่งมาตอนมาซึ่งก็รอดมั่งตายมั่งส่วนใหญ่จะตายแต่หลังป้าอ้อยก็ถอดใจไม่ซื้อแล้วค่ะเพาะเม็ดเอง เพราะก็มีคนรู้จักหลายคนเขาก็เพาะเม็ดทุเรียนเองกิน เขาก็ได้มีลูกได้กินนะคะแต่โอเคทุเรียนเขาเป็นพืชที่ค่อนข้างใจเสาะ นะคะโอกาสตายก็มีก็ต้องดูแลนี่นะคะ ป้าอ้อยก็เพาะไว้หลายต้นเลยค่ะ วางไว้ใต้ต้นไม้แล้วก็ ป้าอ้อยก็ใส่ ตะกร้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปไว้ใต้ร่มไม้จนกว่าเขาจะโตแล้วก็แข็งแรงซึ่ง ป้าอ้อยจะไม่ย้ายเขาอีกแล้วสมมุติถ้าเขาโตกว่านี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะไปขุดหลุมนะคะ แล้วก็เอาเขาวางในที่ที่ เหมาะสมแล้วก็ไม่เอาออกจากเข่งอะค่ะถ้ารากเขาโตรากเขานั้นเดี๋ยวเขาทะลุเข่งออกมาเองเข่งก็จะแตกมาเองแล้วเราก็ ค่อยหาโอกาสตัดเข่งนั้นออกไปนะคะเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยค่ะ ป้าอ้อย เพาะไว้ หลายต้นนะคะอันนี้เอามาดูตัวอย่างนี่ที่ป้าอ้อยเพาะชะนีไข่ไว้นะคะทุเรียนชะนีไข่เนื้อจะมีความเหนียวหนึบนะคะ แตกต่างจากหมอนทองนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยป้าอ้อยจะบอกว่าเราค่อยๆทำไปนะคะป้าอ้อยเนี่ยก็อยู่ในวัยเกษียณแล้ว ไม่ได้ทำงานอะไรจริงจังแล้ว ทีนี้ป้าอ้อยก็จะทำสวนเป็นหลักทำเป็นงานอดิเรกนะคะทำเพื่อกินยังไม่เหลือผลผลิตเพื่อพอขาย ก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นไง แต่วันนี้พืชผักสวนครัวของป้าอ้อยก็พอกิน แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเราปลูกเองนะคะ เราปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ ทุกอย่างป้าอ้อยก็ทำฮอร์โมนนม ฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำ พวกยาฆ่าแมลงเองอะค่ะ จากยาฉุนอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ค่อนข้างปลอดภัย เมื่อเราปลอดภัยพืชของเราก็ปลอดภัยนะคะ เราก็ถือว่า โอกาสที่เราว่างงานเนี่ย เราก็ทำให้เป็นประโยชน์นะคะ มาถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวช่วงเช้าก็ออกทำสวนสักวันละ 2-3 ชั่วโมง ตอนเย็นก็อีกสัก2ชั่วโมงหลังกินอาหารแล้วก็มาเดินย่อยก็ถือว่า ได้ประโยชน์แล้วก็ได้สุขภาพด้วย ชวนเพื่อนๆวัยเกษียณนะคะหรือ Early Retire มาหางานอดิเรกปลูกต้นไม้นะคะ ให้โลกของเรามีสีเขียว แล้วก็มีผลไม้ที่ดี ผักผลไม้ปลอดสารพิษรับประทานค่ะ ขอให้ผู้ชมของป้าอ้อยโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ